ช่วยดึงน้ำในเขต 6 เมตร ตอนนี้ลดลงไปประมาณเกือบ ในส่วนของโครงการชลประทานเชียงใหม่สำนักงานชลประทานที่ 1 ก็มีการเร่งระบายน้ำปิงเพื่อรองรับพายุซูลิกที่จะมาถึงในอีก 2 วันนี้นะครับ ก็มีการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำในแม่น้ำปิงนะครับ เพื่อดึงมวลน้ำออกจากในเขตเมืองเขตพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆ แล้วก็พื้นที่ด้านท้ายก็ช่วยกันเร่งระบาย เพื่อให้มีช่องว่างในการรองรับปริมาณน้ำที่จะมาจากพื้นที่ตอนบน
มีความจำเป็นต้องดำเนินการพร่องน้ำโดยรักษาระดับน้ำหน้า ปตร. ให้อยู่ที่ระดับ 300.0 มลตก. เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนจากการแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือในระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 กันยายน 2567 ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือครับ
มีประกาศเตือนพายุดีเปรสชันจะพัดเข้าสู่ประเทศไทยในระหว่าง 19 ถึง 21 กันยายนนี้ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 โครงการชลประทานเชียงใหม่ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอ่างเก็บน้ำและลำน้ำในพื้นที่อำเภอดอยเต่า โดยปัจจุบันอ่างเก็บน้ำแม่หาดมีปริมาณน้ำ 2.8 ล้านเต็มความจุ ล้นสปริงเวย์ 6 เซน อัตราการไหล 1.47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สภาพลำน้ำด้านท้ายอ่างยังปกติครับ